สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ พบกันวันนี้ 8 สิงหาคม 2565 เกือบ4 ทุ่มแล้วนะครับ มารอบดึกหน่อย ผู้สูงอายุรับเงินสูงสุดถึง 2,350 บาทครับจากภาครัฐ เดือนสิงหาคมนี้ ไปดูครับกลุ่มใดเป็นคนได้เงินถึง 2,350 บาทครับ มาดูครับกลุ่มที่ 1 ผู้สูงอายุไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเป็นยังไงครับจะได้กี่บาท กลุ่มนี้ก็ 60-69 ปีครับ 10 สิงหาคมรับเบี้ยยังชีพ 600 บาทนะครับ แล้วก็ 19 สิงหาคมรับเงินช่วยเหลือพิเศษ ก็ 700 บาทนะครับ รวมเดือนนี้รับ 2 ครั้ง 700 บาท 70-79 ปีรับเบี้ยยังชีพ 10 สิงหา 700 19 สิงหาคมรับเงินช่วยเหลือพิเศษเดือนละ 150 ก็ 2 ครั้งได้ 850 นะครับ 80-89 ปีรับเบี้ยยังชีพ 10 สิงหาคม 800 รับเงินช่วยเหลือพิเศษ 1 เดือนเป็นของเดือนสิงหา 19 สิงหานะครับ รับ 200 เป็นพันนะครับ 2 ครั้งเป็นพัน แล้วก็อายุ 90 ปีขึ้นไปรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ 10 สิงหา 1,000 และก็เงินช่วยเหลือพิเศษ 19 สิงหา 250 รวมรับ 2 ครั้งก็ 1,250 นะครับสำหรับเบี้ยยังชีพกับเงินช่วยเหลือพิเศษนี้นะครับ ผู้ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็จะได้รับ 10 สิงหาแล้วก็ 19 สิงหานะครับ และก็เงินนี้จะจ่ายเข้าบัญชีธนาคาร ส่วนผู้รับเป็นเงินสดก็ติดต่อรับอบต.เทศบาลตามที่เคยรับนะครับ ใครรับเข้าบัญชีธนาคารก็เบิกจ่ายถอนจากบัญชีได้ 10 สิงหาเบี้ยยังชีพปกติและ 19 สิงหาเงินช่วยเหลือพิเศษครับ ต่อไปครับถ้าเป็นผู้สูงอายุมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยก็จะได้เงินเพิ่มมาอีกเพราะว่าผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเบี้ยยังชีพก็ได้ตามปกติเหมือนกับคนไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับแล้วก็เงินช่วยเหลือพิเศษก็ได้เหมือนกันกับผู้ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แต่จะได้เงินเพิ่มมาอีกในวันที่ 15 สิงหาคม เป็นเงินช่วยเหลือเพื่อการยังอาชีพผู้สูงอายุรายได้น้อยนะครับเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โดยผู้มีวงเงินรูดสินค้าในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกวันที่ 1 200 บาทจะได้เงิน 50 บาทเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 15 สิงหานะครับ ส่วนผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีวงเงินรูดซื้อสินค้าทุกวันที่ 1 300 บาทจะได้เงิน 100 บาทเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐวันที่ 15 สิงหาคมเงินสดได้ก็ทำให้ได้เงินเพิ่มมาอีกในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทำให้ 60-69 ปีเมื่อรวม 3 เงินก็คือเบี้ยยังชีพเงินช่วยเหลือพิเศษผู้สูงอายุและเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็จะได้ 750 ในกลุ่มได้น้อยนะครับกลุ่มได้น้อยก็คือกลุ่มที่ได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 50 นะครับส่วนกลุ่มได้มาก 60-69 ปีก็รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุวันที่ 10 รับเงินช่วยเหลือพิเศษวันที่ 19 รับเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 15 100 15 สิงหา 100 ก็เป็น 800 กลุ่มนี้กลุ่มได้มากก็ได้มากกว่ากันอยู่กับกลุ่มที่แล้ว 50 บาทนะครับ ต่อไป 70 ถึง 79 ปีก็รับเหมือนกันครับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุรับ 10 สิงหาคนละ 700 เงินช่วยเหลือพิเศษ รับ 19 สิงหาคนละ 150 ก็มารับ เงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอีก 50 กลุ่มที่ได้น้อยก็ได้ 900 กลุ่มที่ได้มากรับเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐวันที่ 15 100 ก็ได้มากกว่า 50 บาทก็คือได้ 950 บาทนะครับ ตลอดทั้งเดือนรับ 3 ครั้ง นะครับ 80 ถึง 89 ปีก็รับ 3 ครั้งเช่นเดียวกันครั้งที่ 1 10 สิงหาเบี้ยยังชีพ 800 นะครับผู้สูงอายุ แล้วก็ 80 ถึง 89 ปี 19 สิงหารับเงินช่วยเหลือพิเศษคนละ 200 มา 15 สิงหาอีกครั้งที่เป็นเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกลุ่มที่ได้น้อย 50 บาทก็จะได้รวม 3 ครั้ง ก็คือ 1,050 บาทกลุ่มที่ได้มากจากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 100 ก็คือ ทั้งเงิน 3 อย่างรวมกันก็จะได้ 1,100 บาทนะครับ ในขณะที่ผู้อายุ 90 ปีขึ้นไปก็เหมือนกันครับ 10 สิงหารับเบี้ยยังชีพ 1,000 19 สิงหารับเงินช่วยเหลือพิเศษ 250 แล้วก็มีวันที่ 15 สิงหาเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 50 กลุ่มได้น้อยก็รวมกัน 3 อย่างได้ 1,300 กลุ่มได้มากก็คือกลุ่มได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 100 รวมกัน 3 อย่างนี้ก็ได้ 1,350 ครับ ถ้าเป็นผู้สูงอายุมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็จะเห็นได้ว่าตลอดทั้งเดือนมีเงิน 3 อย่างก็จะได้มากกว่าผู้สูงอายุไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ แต่ยังไม่มีคนได้สูงสุดถึง 2,300 บาทค้นหาต่อไปเลยครับ มาดูครับถ้าเป็นกลุ่มผู้สูงอายุที่เป็นผู้สูงอายุด้วยเป็นผู้พิการด้วย และมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยแบบนี้ท่าทางจะได้มากเดือนนี้ ก็ 60 ถึง 69 ปีครับ 10 สิงหาคมรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ 600 นะครับ แล้วก็ 10 สิงหาคมรับเบี้ยคนพิการอีก 800 เพราะเป็นผู้พิการด้วย ส่วน 19 สิงหารับเงินช่วยเหลือพิเศษผู้สูงอายุนะครับ คนละ 100 15 สิงหารับเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเงินผู้สูงอายุ 50 บาท 100 บาทนะครับ แล้วก็ 22 สิงหารับเงินเพิ่มผู้พิการ 200 ก็ทำให้กลุ่มที่ได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 50 บาทนี่ รวมทุกอย่าง ที่ได้เงินในเดือนนี้ ก็จะได้ 1,750 ส่วนกลุ่ม 60-69 ปีที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ได้รับเงินเข้าบัตร 115 สิงหารวมทุกเงินเดือนนี้เดือนสิงหานี้ก็จะได้ 1,800 บาทครับ เช่นเดียวกันกับ 70-79 บาทก็ได้มากขึ้นตามลำดับเพราะว่าเบี้ยยังชีพก็มากกว่านะครับก็ทำให้ได้ 70-79 ปีเนี่ย10 สิงหาคมรับเบี้ยยังชีพ ผู้สูงอายุ 700 10 สิงหาคมรับเบี้ยความพิการ800เพราะเป็นผู้สูงอายุด้วยเป็นผู้พิการด้วยนะครับ19 สิงหารับเงินช่วยเหลือพิเศษคนละ150 15 สิงหาก็มีบางคนที่รับ50จากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบางคนรับ100จากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐตามเกณฑ์นะครับ แล้วก็22 สิงหารับเงินเพิ่มผู้พิการเพราะเป็นผู้พิการด้วยมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วย ทำให้กลุ่มได้น้อยก็คือกลุ่มที่ได้เงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ50 บาทนี่รวมทั้งทุกเงินที่ได้ในเดือนสิงหาก็ได้ 1,900 ครับ ส่วนผู้ได้มากก็คือได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ100วันที่15 สิงหานี่ ก็ทำให้ได้รับเงินทั้งวันที่10 สิงหา19 สิงหา15 สิงหา22 สิงหารวมกันแล้วก็ 1,950 นะครับ70 ถึง 79 ปีนะครับ80 ถึง 89 ปีก็ทำนองเดียวกันครับ เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ10 สิงหารับคนละ800 10 สิงหารับเบี้ยคนพิการคนละ800เพราะเป็นผู้พิการด้วย แล้วก็รับเงินช่วยเหลือพิเศษผู้สูงอายุ19 สิงหาคนละ200 15 สิงหารับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ50บางคนรับ100นะครับ แล้วก็22 สิงหารับเงินผู้พิการเพิ่มผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ200นะครับ ก็ทำให้ผู้อายุ 80 ถึง 89 ปีกลุ่มที่ได้น้อยก็คือกลุ่มได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ50นี่รวมทุกเงินที่ได้ในเดือนสิงหา 2,050 บาท ในขณะที่กลุ่ม 80 ถึง 89 ปีกลุ่มได้มากคือกลุ่มได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ100นะครับรวมทุกเงินที่ได้ในเดือนสิงหา ก็จะได้ 2,100 บาทนะครับ ต่อไปครับ90 ปีขึ้นไป ก็จะได้เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในวันที่10 สิงหาคนละ 1,000 นะครับ แล้วก็วันที่10 สิงหารับเบี้ยความพิการด้วยคนละ800เพราะเป็นผู้พิการด้วย ทีนี้วันที่19 สิงหารับเงินช่วยเหลือพิเศษ ผู้สูงอายุ คนละ250 15 สิงหาครับรับเงินสวัสดิการแห่งรัฐ50 บาท ส่วนกลุ่มได้มากรับเงินสวัสดิการแห่งรัฐ100 บาทนะครับ แล้วก็วันที่22 สิงหารับเงินผู้พิการ200 บาทจากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ เพราะฉะนั้นกลุ่มผู้อายุ90 ปีขึ้นไปที่เป็นผู้สูงอายุ และเป็นผู้พิการด้วยและมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยกลุ่มได้น้อย ก็จะได้เงินทุกอย่างรวมกัน 2,300 บาทในเดือนสิงหาคมนะครับ ส่วนกลุ่มได้มากก็ได้เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ10 สิงหา 1,000 เบี้ยความพิการ10 สิงหา800 19 สิงหารับเงินช่วยเหลือพิเศษผู้สูงอายุ250 15 สิงหารับเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ100ผู้สูงอายุนะครับแล้วก็22 สิงหารับเงินเพิ่มผู้พิการ200ก็รวม ทุกอย่างที่กล่าวมา ตลอดทั้งเดือนสิงหาก็จะได้เงินรวมกันทั้งสิ้น 2,350 นี่ก็คือกลุ่มที่ ได้รับเงินมากที่สุดนะครับ ก็ได้มากน้อยไม่เท่ากันตามเกณฑ์ ที่กล่าวมานะครับ สรุปก็คือ ผู้ที่ได้เงินมากที่สุดถึง 2,350 บาทในเดือนสิงหาคม ก็คือผู้สูงอายุที่มีอายุ 90 ปีขึ้นไป และเป็นผู้พิการด้วย และเป็นผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีวงเงินรูดสินค้าทุกวันที่1 300ถ้าเอาเงินทุกอย่างมารวมกันที่ได้รับในเดือนสิงหาคม ก็จะได้รับ 2,350 บาทครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ